Haval เอช หก เนี่ยเข้าตลาดเมืองไทยเรามาได้ระยะหนึ่ง ก็มีทั้งแบบไฮบริดมีทั้งแบบ Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็น พี เอช อี วี เป็น Plug-in Hybrid เป็นรุ่น Ultra สนนราคาที่ตั้งณวันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัวเดิมก็คือเรื่องของระบบชาร์จ เอากันว่าแบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ S-Volt ซึ่งผลิตในประเทศไทย แบตเตอรี่ตัวเดิมเป็น เอ็น เอ็ม ซี ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนเป็นแบบ short blade แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้เดิมเนี่ยความจุ หกสิบ กิโลวัตต์ ตัวนี้ลดลงมาเหลือ สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ตัวเดิมชาร์จเต็มครั้งหนึ่งวิ่งได้ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ตัวนี้ลดระยะลงมาหน่อย วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพียงพอครับ เหลือพอ ที่เปลี่ยนแปลงก็คือกันชนหน้า กระจังหน้า เห็นชัดครับ เปลี่ยนแปลงแน่ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงคร่าวๆ จริงๆเขาเปลี่ยนแปลงหลากหลายนะครับ เพียงแต่ว่ารูปทรงอาจจะดูคล้ายกับ พี เอช อี วี ตัวเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดจริงๆ ในความรู้สึกผมดังทางด้านเทคนิคก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญหลักๆ ในด้านเทคนิคเท่าที่ผมดูมาจากสมุดคู่มือเขา ฟังอย่างนี้แล้วคุณอยากจะไปลองอยากจะไปหารายละเอียด ไปขอโบรชัวร์เขามาอ่านดู มันมีอะไรที่เพิ่มเติมมันมีอะไรที่ตัดไปบ้าง ชอบไม่ชอบตรงไหนขอลองขับลองนั่ง แล้วก็ตัดสินใจเอาเองครับ